เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเขากำลังลงรถ พอดีแอดมิน แอดมินเขาติดต่อมาด้วย ขอดูตุ๊กตาจะดูยังไงมันเป็นปูนเนี่ยมีบนหลังคารถนั่นน่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันไหนอยู่บ้านค่อยไลฟ์ให้ดู เออ แบ่งไปเลยแบ่งไปเลย เออแบ่งไปเลยแบ่งไปเลย พรุ่งนี้ขึ้นเครื่องหกโมงเช้าจะออกจากบ้านตีสี่ขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ ไปเชียงใหม่พรุ่งนี้ไปสองที่ แต่ทุกคนสามารถไปเจอกับอาจารย์ได้ที่ ที่อะไรนะเชียงใหม่ที่อะไรนะที่แรกอะ เชียงใหม่ที่แรกที่ที่ไหนนะ เมอร์เคียว เมอร์เคียวเชียงใหม่ โรงแรมเมอร์เคียวทุกคนสามารถไปเจออาจารย์ได้ที่โรงแรมเมอร์เคียวเชียงใหม่ พรุ่งนี้ โรงแรมเมอร์เคียว ใครอยู่เชียงใหม่เจออาจารย์ได้ที่โรงแรมเมอร์เคียว อาจารย์คงไม่ได้ไลฟ์สด พรุ่งนี้อาจารย์คงไลฟ์สดตอนถึงลงเครื่องแล้วแล้วไปเทียที่เชียงใหม่เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์มารับที่เขาอยู่ที่เชียงใหม่ ก็คงจะไลฟ์สด อีกทีหนึ่งก็คือในร้านอาหารเพื่อเรียกแขกเรียกคนมาเพื่อจะมาทัน เพราะจะไม่ได้ไลฟ์ช่องหลัก ไม่ได้ไลฟ์ช่องหลักบอกนะ
พอดีว่าผมเป็นคนมอญนะครับ มันอาจจะพูดภาษาไทยไม่ชัดนะครับ
จ้า
ผมอยากถามอาจารย์ว่า ในศีลห้าข้อข้อไหนสำคัญสุดครับ
สำคัญทุกข้อจ้ะ
อ๋อ แล้วก็ ผมอยากถามอาจารย์ว่า ในสมัยนี้พระ อรหันต์ ยังมีเยอะไหมครับ
ก็มีจ้ะถ้ายังไม่หมดซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดจะยังไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
เออ สาธุจ้ะแค่นี้เหรอ
ครับ
ฮะ
อ่า แล้วก็ผมอยากถามว่า อ่า อะไรฮะ <laughs> ตื่นเต้นนะครับ
ฮะ
อ่าแล้วก็ อ๋อ <laughs>
ถามเลย
เอ่อผมอยาก
เหลือแค่นี้
ครับครับครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
เออสาธุจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า
พระดูดวงผิดกฎไหมคะ
ผิดจ้า
อ๋อขอบคุณค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าหนูอะอย่างแบบว่าหนูรู้นะคะว่าหนูเถียงพ่อเถียงพ่อตลอดเลยมันเหมือนไม่ค่อยตรงรอยกันนะคะ บาปไหมคะ
ก็บาปอะ มันไม่ได้สำรวมสัมมาวาจาเราไปเถียงเขาทำไม
เหมือนแบบพยายามระงับแล้วค่ะบางทีเดินหนีแล้วแต่แบบบางทีมันก็ระงับไม่อยู่ค่ะ
ล่ะ ถ้าเราให้เหตุผลการตามหลักเหตุผลไม่ได้ใส่อารมณ์ก็ไม่ผิด
อ๋อค่ะ
ระงับไม่อยู่ก็รับผลของการกระทำไปแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ถ้าระงับอยู่ก็รับผลของการกระทำคือในทางกุศลถ้าเราระงับไม่ได้ก็รับผลไปในทางอกุศล อืม
ค่ะจะพยายามค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า พูดเลยจ้า
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ผมอยากถามเรื่องพระไตรปิฎกนิดนึงครับ คือ
ถามเลยจ้า
พระไตรปิฎกผ่านการสังคายนามากี่รอบแล้วครับ
หลายรอบจ้า
ใช่หลายรอบครับแต่ทำไมเขามาว่าการแต่งเติมมันจะไม่มีในพระไตรปิฎกมันใช่หรือไม่ครับ
อืม มันก็แล้วแต่นะมันอาจจะมีมันก็มีอยู่แล้วมันมีการอธิบายไงมันจะไม่มีเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันก็มีการอธิบายเติมเข้าไปอย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องเอาไปตรวจสอบเป็นหลักธรรมเราไม่ในหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้หรือเปล่าถ้าเข้ากันได้ก็โอเคก็รับไว้ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็ปัดออกไปแค่นั้นเองไม่ต้องไปยึดติดว่ามันจริงไม่จริงมันมีไม่มีมันมีข้อถูกมันมีข้อผิดไม่ต้องไปยึดติดเลยปล่อยให้หมด ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นว่ามันจะถูกจะผิดหน้าที่เราคือตรวจสอบต่อให้มีตำราจะคัดกรองดีแค่ไหนมันก็พลาดได้ อืม
อืม ใช่ครับผมก็คือสงสัยตรงนี้แหละว่าทำไมคนมาพูดว่าพระพุทธนะเนี่ย ต้องมีการแบบว่าเอาดึงอันนู้นออกอันนี้เข้ามาใช้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่เข้าใจไงว่าทำไมล่ะแล้วพระไตรปิฎกยังมีการสังคายนาตั้งกี่รอบคุณไม่คิดหรือว่าเขาไม่มีการดึงเข้าดึงออกกันบ้างเลยหรือ อะไรประมาณเนี้ยครับอาจารย์
มันก็เป็นเรื่องปกติความเห็นคนมันไม่ตรงกันอยู่แล้วเมื่อไม่ตรงกันมันก็เกิดการทะเลาะกันก็แค่นั้นเอง
ก็บางทีก็เข้าไป
หน้าที่เราคือแก้ที่ตัวเองไม่ต้องไปสนใจที่คนอื่น
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ผมก็อยากถามแค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับ
อืม จ้า เออสาธุจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อาจารย์ถามได้ทุกเรื่องใช่ไหมคะ
อืม
คือ หนู แบบว่ามีข้อสงสัยอะค่ะ แบบเคยแต่ก่อนหนูก็เคยเป็นคริสเตียนมาก่อนใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยหนูก็มาฟังอาจารย์แล้วก็
อืม
หนูก็ฟังตามหลักเหตุผลแล้วหนูก็รู้สึกว่า มันเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอดีบางทีหนูก็สับสนว่า แล้ว แล้วชาติแรกของชาติแรกของมนุษย์อ่ะมันเกิดจากอะไร เพราะว่าเรายังไม่มีกรรมใช่ไหมคะแล้วชาติแรกเราเกิดได้ยังไง
ทำไมเราถึงบอกว่าการเกิดมาต้องมีกรรม
หนู
การเกิดครั้งแรกทำไมต้องมีกรรมก็ในเมื่อ
ก็
การเกิดมาไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับกรรมการเกิดเป็นเพราะตัณหาคือความอยากไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกรรมเลย
ค่ะ
ตัณหาเป็นตัวพาไปคือความอยากดังนั้นคนหลายคนบอกว่าใช่แน่นอนมันเป็นถูกต้องอยู่แล้วก็คือมาเรามาเกิดก็เพราะกรรมหรือมันมาเพราะกรรมแต่จริงๆแล้วการเกิดจริงๆคือมาจากตัณหา
ค่ะ
คำถามคือต่อให้เรามีกรรมมากแค่ไหนก็ตามแต่ไม่มีตัณหาจะเกิดได้ไหม ก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปเข้าใจเอาเองว่าเราเกิดได้เพราะมีกรรมใช่มีกรรมแต่นั่นมันเป็นผลของการกระทำแล้วมันเป็นผลไปแล้วแต่จริงๆแล้วตัวนำไปสู่การเกิดคือตัณหา คำถามคือถ้าไม่มีตัณหาจะเกิดได้ไหมไม่ได้ แม้จะมีกรรมมาขนาดไหนอย่างเช่นยกตัวอย่างองคุลิมาน องคุลิมานเนี่ยมีกรรมมามากมายมหาศาลแต่เมื่อองคุลิมานสิ้นตัณหาย่อมไม่มีการเกิดอีกต่อไป ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราเกิดขึ้นมาได้ครั้งแรกเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนั่นแหละจึงทำให้เรามีการเกิดปรากฏขึ้นมาได้ เพราะอวิชชาคือความไม่รู้นี่แหละมันจึงมีสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นได้คือกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารการมีเจตนาเข้าไปปรุงแต่งให้เกิดทางกายการมีเจตนาเข้าไปปรุงแต่งให้เกิดทางจิตการมีเจตนาปรุงแต่งให้เกิดทางวาจากายวาจาใจนั่นแหละมีเจตนาเข้าไปเป็นตัวตั้งจากอวิชชาคือความไม่รู้จึงเกิดมีเกิดเป็นเข้ามาหลงยึดติดในขันธ์ห้า
อืม
มามีอุปทานในการยึดมั่นถือมั่นจนเกิดมีกฎเป็นเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาให้เกิดเป็นมีนามมีรูปเกิดขึ้นมาได้นั่นแหละมีวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในนามในรูปนั้นได้
ค่ะ ก็ถามถามคำถามเดียวค่ะอาจารย์
อืม อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืมจ้าสาธุจ้า
อืม
จ้า
ครับผมขอถามคำถามเลยนะครับ อ่าพระโสดาบันถ้าเกิดอุบัติเหตุตายกะทันหัน ไม่มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกในขณะตาย ยังจะได้เกิดเป็นคนอีกเจ็ดชาติหรือไม่ครับ
ถ้าเราอะไรนะ
อ่าถ้าถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วอะครับแต่เกิดอุบัติเหตุตายกระทันหันนะครับแล้วก็ไม่เวลาตายเนี่ยไม่มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกในขณะตาย แล้วยังจะได้เกิด อีกเจ็ดชาติไหมครับ
เหมือนเดิมโสดาบันเมื่อเป็นโสดาบันแล้วจะไม่ตกแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะตกลงมาเป็นโสดาบันต่ำกว่าโสดาบันได้ไม่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้
อ๋อแม้แม้แม้กระทั่งว่าไม่อ่า หวาดกลัวในขณะตายไม่มีสติอยู่กับลมหายใจก็ยังเป็นโสดาบันได้เกิดเป็นคนอีกเจ็ดชาติใช่ไหมครับ
โสดาบันเราต้องเข้าใจก่อน เราต้องเข้าใจโสดาบันก่อนว่า โสดาบันเนี่ยปิดอบายภูมิแล้วเมื่อปิดอบายภูมิแล้วเขาจึงไม่มีมโนกรรมที่เป็นไปเพื่ออบายภูมิ เขาปิดแล้ว
อ๋อ
มันไม่สามารถแล้วมันขาดศูนย์จากการไปแล้วในการที่จะนำให้เขาเนี่ยไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ ทำไม่ได้แล้วเขาคิดในเรื่องนั้นไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อครับ แล้วอ่าโสดาบันนี่ยังมีโมโหอยู่ไหมครับ
มีสิทำไมจะไม่มีราคะโทสะโมหะโสดาบันยังมีเหมือนเดิม
อ่าแล้วถ้าเกิด
แต่แค่โสดาบันเขาละสังโยชน์สามข้อแรกได้แล้วไง
สมมุติว่า อ๋อสมสมมุติว่าโมโหลูกหลานอย่างเงี้ยครับแล้วก็หัวใจวายตายในขณะโมโหเนี่ยก็
อืม
ก็ยังได้เกิดเป็นคนอีกเจ็ดชาติเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่เราอย่าเข้าใจว่าความโกรธเนี่ยมันนำไปสู่นรกนะไม่ใช่ ความพยาบาทต่างหากที่นำไปสู่นรก ความคับแค้นความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายการเบียดเบียนอยากเบียดเบียนอยากทำร้ายคนอื่นนั่นต่างหากเป็นตัวนำไปสู่นรก
อ๋อครับ
โสดาบันมีราคะโทสะโมหะ ก็จริงมีความโลภความโกรธความหลงก็จริงแต่ความโกรธของเขาไม่เจือด้วยความพยาบาท ไม่เคืองด้วยความคับแค้นใจแต่เขาแค่โกรธเฉยๆ โกรธคือไม่พอใจ
อ๋อครับ
ไม่พอใจแต่ไม่มีอาฆาตพยาบาทมาตร้ายอยากประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นโสดาบันไม่มีโกรธก็คือโกรธแต่ไม่คิดประทุษร้าย
อืม อ๋อครับ ก็ค่อยสบายใจหน่อยครับคิดว่าคิดว่าเป็นโสดาบันแล้วยังต้องมากำหนดลมหายใจเข้าออกตอนตายอีก
อืม
ก็ถ้า
ก็ยังต้องทำไม่ใช่ไม่ทำแต่เขา
ถ้าบรรลุ อายังต้องทำใช่ไหมครับ
ยังต้องทำทำอยู่แล้วใช่ยังไงเขาต้องทำแต่มันเป็นธรรมชาติเป็นปกติโสดาบันสติสัมปชัญญะ รวดเร็ว เออ
อ๋อ
แล้วการกำหนดตัวนั้นเนี่ยทำให้เขาได้ความเป็นอริยบุคคลสูงยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่เพื่อพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเพราะเขาพ้นแล้ว
อ๋อครับ ครับอ๋อเข้าใจแล้วครับ
อืม
อ่าแล้วแล้วมีอีกคำถามหนึ่งครับ เอ่อ กินใบกระท่อมนี่ผิดศีลห้าไหมครับ ครับอาจารย์ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับอาจารย์ได้ยินไหมครับ
มันต้องดูว่ามันทำให้เราเมาจนขาดสตินำไปสู่ความประมาทได้ไหม ถ้ามันเป็นของเมาที่ทำให้ขาดสตินำไปสู่ความประมาทได้ อันนี้ไม่ได้
อ๋อไม่ไม่เมาครับไม่ไม่ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่ยาแก้ไอไม่ได้ใส่สารเสพติดอะไร
ได้ยิน ตอบไปแล้วเนี่ยได้ยินหรือเปล่า
อ่าได้ได้ได้ยินครับ คือไม่ได้ใส่ ยาแก้ไอ
เออ
ไม่ได้ใส่สารเสพ
ดีเลยอ่ะ
ไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับกินกินแต่ใบกระท่อมอะครับ แล้วก็ไม่เมาด้วยครับ
ก็ไม่ได้ผิดผ้าก็ไม่ได้ผิด อืมก็ไม่ผิด
ครับ ก็กินกระตุ้นเหมือนเป็นกาแฟครับ ครับมันมันมันช่วยให้เลิกเหล้าเลิกเบียร์ได้ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนติดเหล้าติดเบียร์ครับพอกินใบกระท่อมแล้วก็เลิกได้ครับแต่ไปติดใบกระท่อมแทนครับ
ไม่ผิด
แต่ก็คิดจะเลิกอยู่ครับแต่
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เหมือนเหมือนกินกาแฟ อืม ก็ถ้าเลิกได้ก็ดีแล้วแต่เราไปกินอย่างอื่นก็ได้กาแฟก็ได้
ครับก็เหมือน ครับ ครับกาแฟก็ติดเหมือนกันครับ
อืม
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ก็มีคำถามอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวถ้านึกนึกคำถามได้จะมาถามใหม่ครับ
จ้า
ครับขอบคุณมากครับ
จ้าสาธุจ้าสาธุจ้า
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
อ่าพอดีว่าอ่าเมื่อวันเกิดอะค่ะได้ไปปฏิบัติธรรมมาคือมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งอะค่ะคือ คือปกติเราปฏิบัติธรรมมันก็จะมีการสวดมนต์คืออยากทราบว่า ในกรณีที่เราสวดอะคือจิตเราอยู่ที่เราใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ความหมายอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าตรงเนี้ยเราจะ เหมือนได้รับผลมันยังไงเอ่ย
ยังไงนะไม่เข้าใจ
ประมาณว่าเราสวดมนต์ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นบทสวดจะเป็นภาษาบาลีแต่ว่าเราไม่เข้าใจความหมายของภาษาบาลีอะค่ะ
อืม
แล้วแล้วตรงเนี้ยเราจะได้รับผลบุญยังไงบ้าง
ก็ได้รับนะในการที่เราสวดไงมีสติสัมปชัญญะในการสวดก็ได้บุญอยู่แล้วแต่ไม่ได้ประโยชน์ไงประโยชน์จะไม่เกิดขึ้นแก่เราเพราะเราไม่เข้าใจหลักคำสอนเราไม่สามารถนำหลักคำสอนมาปฏิบัติตามหรือมาปฏิบัติใช้ได้
แล้วถ้าสมมติว่าเรา ไปหาความหมายแล้วนำมาปฏิบัติแทนกับการสวดมนต์อันไหนจะเป็นประโยชน์กว่าคะ อาอาจารย์
ไปหาความหมายแล้วนำมาปฏิบัติอ้าวปฏิบัติมันก็ต้องย่อยประโยชน์กว่า
ปฏิบัติได้ประโยชน์กว่าใช่ไหมแล้วอย่างเช่นปฏิบัติได้ประโยชน์กว่าใช่ไหมคะ
นะ อะไรนะ
อ่ะแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าเราเข้ากรรมฐานนั่งสมาธิอย่างเงี้ยคือคือ
ใช่
อย่างเช่นถ้าเป็นตัวเราอ่ะนั่งได้ประมาณสิบห้านาทีอะค่ะมันมีวิธีไหนไหมคะที่จะให้เราฝึกกรรมฐานอย่างเงี้ยแล้วให้มันอยู่ได้นานๆเหมือนเอ่อพระสงฆ์หรือว่าแม่ชีอย่างเงี้ย คือคือตรงนี้สงสัยมากเพราะว่าตัวเองแบบพยายามปฏิบัติ
ฝึก
นั่งให้ได้นานๆแต่ว่ามันก็จะได้ประมาณสิบห้าหรือสามสิบ
ฝึก ก็ฝึกก็ฝึกเพิ่มไปเรื่อยๆมันต้องฝึกไงมันไม่มีวิธีอะไรที่ทำให้นานนานอย่างเดียวคือฝึกฝึกซ้ำๆบ่อยๆมันจะนานขึ้นเองเพราะมันจะเกิดความเคยชินมันจะสงบขึ้นเรื่อยๆเมื่อสงบขึ้นเรื่อยๆมันก็จะนั่งได้นานขึ้นเพราะมันสงบไง
อ่าเพิ่มอีกหนึ่งคำถามค่ะ อย่างเช่นตัวหนูอะค่ะไปบวชในวันเกิด ตรงเนี้ยมันมันมันจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างเอ่ยเพราะว่าถ้าอย่างตัวหนูอะค่ะหนูแค่รู้สึกว่าอยากสงบอยากไปบวชอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไปบวชก็แล้วแต่เราอ่ะคือเราไปปฏิบัติธรรมอะไรอาจารย์ไม่รู้เราไปบวชคือบวชอะไรอ่ะไปทำอะไรอย่างเงี้ยไปปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบวช เป็นบวชชีค่ะถือศีลแปด
อืม แล้วยังไงนะ
ก็ไปอยู่ในศีลธรรมอยู่เอ่อเหมือนปฏิบัติธรรมสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะก็ละทางโลกก็คือไม่จับโทรศัพท์เลย แล้วก็อยู่แค่ที่วัด
อืม
แล้วก็ปฏิบัติศีลเอ่อเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงเวลาก็คือนอน ก็คือละทางโลกไปเลย
คำถามคืออะไรนะ
คำถามคือถ้าในส่วนของตัวอย่างเช่นวันเกิดค่ะที่เราไปบวชอะค่ะ มันมันจำเป็นไหมที่จะแบบเราเราจะได้อะไรบ้างก็คือ เราจะได้อะไรถ้าเกิดว่าเราไปบวชในวันเกิดหรือแค่เราแค่อยากไปบวชแล้วเราสบายใจอย่างเงี้ย
แล้วเราอยากได้อะไรอ่ะ
อืมก็อยากได้ความสบายใจนี่แหละค่ะ
ก็อยากได้ความสบายใจก็ได้ความสบายใจก็แค่นั้น
โอเค
คือเราจะเอาอะไรคำถามอืม
ใช่ค่ะก็คืออยากทราบว่า
คือถ้าเราจะ เราจะเอาที่ยิ่งขึ้นไปเช่นไปภาวนาเพื่อทำความเพียรเผากิเลสเพื่อฝึกตนเพื่อขูดเกลากิเลส เพื่อมีสติสัมปชัญญะเพื่อการรู้พร้อมรู้แจ้งเพื่อมรรคผลนิพพาน ถ้าเราตั้งเจตนาแบบนั้นมันไปมันก็ยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้นไปเท่านั้นแต่เราเอาแค่ความสบายใจก็ได้แค่ความสบายใจไอ้ที่พูดมาทั้งหมดก็คือไม่ได้อะไรเลย
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีจ้าเลยอะ กดใครไม่ถูกเลยไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้
เพลงก่อน สวัสดีครับอาจารย์ ปิดเพลงก่อนเงียบก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอาจารย์ผมชอบอาจารย์มากเลยผมผมผมเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ขึ้นมาเล่นกับอาจารย์นะครับ มาคุยกับอาจารย์ ผมมีคำถามอยากถามอาจารย์คำหนึ่งครับ อ่า
อืม
การให้คืออะไรครับอาจารย์
การให้ก็คือการให้อ่ะ คืออะไรอ่ะก็คือให้ไง
การให้คือ คือคือการให้กับการทำทานมันต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างการให้ก็คือการให้ก็คือให้ทานไงทานคือของที่ให้ไง ให้อะไรให้ทาน
ทานคือของ
ใช่ทานคือการให้ไงให้อะไรอ่ะให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้ระเบียบของหอมเครื่องเน้นทะเครื่องเครื่องหอมเครื่อง เครื่องอะไรต่างๆนานาเครื่องอันประณีตนั่นน่ะคือการให้ให้อะไรล่ะคำถาม
คือสมมติว่าเราคือสมมติว่าทุกคนเขาเรียกว่าการทานใช่ไหมคือ ทานคือให้สมมติว่าเราให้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 ทานพระหรือว่าเราผมอธิบายไม่ถูกนะอาจารย์คือการการให้เนี่ยมันมัน ผมผมอธิบายไม่ถูกผมถามไม่ถูกนะผมผมพูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เอาอย่างนี้อ่ะโอเคอ่ะผมเข้าใจแล้วที่อาจารย์พูดมาก็คือผมขอแบบว่าใช้คำพูดอีกแบบหนึ่งคือผมถามคำว่าชาตินี้และชาติหน้าอาจารย์เชื่อไหมว่ามีจริงครับ
ก็เชื่อว่ามีจริง
อาจารย์เคยไปมายังครับ
ไปไหน
ไปชาติไปชาติหน้าหรือชาติก่อน
แล้วไปทำไมทำไมต้องไปอ่ะ
แล้วทำไมอาจารย์ถึงเชื่อว่ามีจริง
แล้วเมื่อวานมีจริงไหม
เมื่อวานเมื่อวานมีจริงครับ
เออแล้ววันนี้มีจริงไหม
วันนี้มีจริงครับอันนี้มันเป็นของจริงที่เราเห็นทุกคนอยู่แล้ว
เออมันก็อนุมานได้ไงว่าชาติที่แล้วมีชาตินี้มีชาติหน้ามีเพราะมันเป็นปัจจุบันเป็นผลของอนาคต แค่นั้นเลย
อันนั้นคือการการอนุมานเฉยๆครับอาจารย์ผมอยากถามผมอยากถามจริงๆผมชอบอาจารย์มากเลยนะผมชอบที่อาจารย์ที่พูดตรงแต่ผมแค่อยากถามว่าในความในความส่วนตัวอาจารย์คิดว่าชาติหน้ามีจริงไหมครับ
มีจริง
มีจริงอ๋อ ผมไม่ได้มาป่วนครับผมข้างล่างอย่าพูดให้ผมแค่ผมอยากถามเฉยๆว่าอาจารย์คิดว่าเชื่อไหม ทุกคนอย่าพูดให้ผมสิผมก็ชอบอาจารย์นะผมชอบที่อาจารย์พูดตรงดี
เชื่อก็มันมีจริง
ผมแค่ถามเฉยๆครับ
และอดีต อดีตมีจริงไหมล่ะ
อดีตอดีตก็คือสิ่งที่เราทำความผิดมาแล้วใช่ไหมอาจารย์
ทั้งผิดทั้งถูกมันมีจริงไหมล่ะเราทำมาแล้วหรือยัง
แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ครับอีกคำถามสุดท้ายคือ
เรามี เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปประเด็นอื่นเรามีวันนี้ได้เพราะมีเมื่อวานใช่ไหม
ครับ
แล้วการมีวันนี้จะมีพรุ่งนี้ต่อไปใช่ไหม
ครับ
เออแล้วการที่เราเกิดมาในชาตินี้อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของชาตินี้ ก็คือเมื่อชาติที่แล้วถูกไหม
อ๋ออันนี้อันนี้เขา ครับ
ใช่ไหม
ครับอาจารย์ผมฟังอยู่ครับ
เออไม่คำถามคือใช่ไหมเราต้องตอบสิ
อาจารย์ถามว่าอะไรผมขออีกรอบหนึ่งครับ
ชาติปัจจุบันของเราเป็นผลมาจากอดีตชาติที่แล้วใช่ไหม
อันนี้ผมไม่รู้ครับอาจารย์เพราะผมไม่รู้ว่าไม่ผมไม่รู้ว่าเราเกิดมาจากชาติไหนแต่
อ้าว เราไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
ผมถือ
ไม่ดิเราต้องวัดจากตรรกะและเหตุผลในปัจจุบันขณะวันนี้มีได้เพราะมีเมื่อวานถูกต้องไหม เราเทียบบัญญัติยางดีๆนะ วันนี้มีได้เพราะเมื่อวานใช่ไหม ตอบตรงนี้ก่อน
เราเทียบวันนี้ได้เพราะมีเมื่อวานอ่ะใช่ครับผมอาจารย์อันนี้ถูกครับ
สัญญาณ สรุปใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับผมอันนี้ถูกครับ
ได้ยินไหมดิ หรือว่าอาจารย์กระตุก
ได้ยินครับอาจารย์อาจารย์ได้ยินผมไหม ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินผมไหมครับ
เออได้ยินแล้วอาจารย์ถามว่าเราฟังเราฟังตรรกได้ยินแล้วเราฟังตรรกะดีๆนะฟังตรรกะและเหตุผลใหม่อีกครั้งหนึ่งเรามีวันนี้ได้เพราะเมื่อวานใช่หรือไม่
อ่า ครับ ถูกครับผม
อ่าแล้วชาติปัจจุบันเรามีได้เพราะชาติที่แล้วใช่หรือไม่
ใช่ครับผม อันนี้อันนี้อันนี้ผมตอบด้วยความจริงนะทุกทุกคนอย่าเพิ่งด่าผมนะข้างล่างนะผมตอบความจริงอันนี้ผมตอบว่าผมไม่รู้ครับ
เราไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อเมื่อกี้
อันนี้ผมยังไม่เชื่อว่า
เมื่อกี้เราตอบว่าอะไรปัจจุบันนี้มีได้เพราะเมื่อวานใช่ไหม เราตอบว่ามีถูกปะ
ใช่ครับผมทำไมผมถึงตอบไปแบบ
แสดงว่า อดีต
ทำไมผมตอบไปแบบนั้นเพราะ
ไม่ใช่ฟังก่อน อดีตเป็นเหตุปัจจัยของปัจจุบันถูกไหมดังนั้นเรามีวันนี้ได้เรามีชาตินี้ได้มันก็ต้องมีชาติที่แล้วสิถูกเปล่า
อ่า
ไม่งั้นมันจะมีชาตินี้ได้ไงถ้าไม่มีชาติก่อน มันเป็นตรรกะง่ายๆเลยเรามีวันนี้เพราะเมื่อวานเรามีชาตินี้เพราะชาติที่แล้ว ตรรกะมันอันเดียวกันเลยมันเป็นเหตุและผลไม่งั้นมันจะมีชาตินี้มาได้ยังไงถ้าไม่มีชาติที่แล้วมันต้องอาศัยเหตุปัจจัยก่อนหน้านี้ในการเกิดขึ้นของปัจจุบัน ไม่งั้นปัจจุบันมีได้แล้วมันมีมาได้ยังไงถ้าไม่มีอดีต
อ่ะอันอันนี้อาจารย์อาจารย์อันนี้แป๊บหนึ่งนะผมเข้าใจที่อาจารย์พูดแต่ผมขอแย้งนิดหนึ่งคราวนี้ผมยังงงอยู่คือว่าเรามีวันนี้ได้เพราะเมื่อวานอ่ะผมเข้าใจเมื่อวานผมอาจจะทำงานแล้ววันนี้ผมก็เลยมีตังค์
อืม
อ่ะ
อืม
และคราวนี้ถ้าเกิดว่า เรามีวันนี้ด้วยเพราะชาติอดีตเราใครอ่ะข้างล่างข้างล่างอย่าเพิ่งลุมด่าผมนะผมขอถามอาจารย์ก่อนคือผมยังงงอยู่คือว่า มันใช่หรือเปล่าครับทุกคนเคยไปคุณรู้เปล่าว่าคุณเกิดมาจากไหน คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณเกิดมาจากไหนไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครรู้แต่ผมมีวันนี้ได้เพราะเมื่อวานเมื่อวานผมอาจจะไปถูกหวยมาถูกต้องครับอาจารย์ที่อาจารย์พูดมา
อืม แล้ว
แต่เราเกิดมาวันนี้เรามีวันนี้เพราะชาติอดีตคือผมก็เลยงงว่าผมไม่รู้ว่าผมเกิดมาจากชาติไหนและชาติก่อนนะผมเคยมีชีวิตไหมชาติต่อไปเคยมีไหมไม่มีใครสามารถรู้ได้อันนี้ผมก็เลยอยากถามอาจารย์ว่ามันมีจริงไหม
จริงสิทำไมจะรู้ไม่ได้ล่ะแล้วอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของของชาตินี้อ่ะตอบ
อันนี้ผมจริงๆครับอาจารย์แต่ผมชอบอาจารย์ผมชอบ
อ้าวมันจะตอบไม่ได้ได้ยังไงอ่ะมันตอบแล้วต้องตอบได้ดิเราขึ้นมาแย้งเราก็ต้องตอบให้ได้ว่าอะไรเป็นเหตุเพราะเราบอกว่าเราไม่เข้าใจ
ผมแค่ขึ้นมาถามอาจารย์ ผมขึ้นมาถามอาจารย์ผมชอบอาจารย์มากเลย
ก็ชอบส่วนชอบอันนี้ส่วนของการสนทนาในเรื่องของธรรมเราบอกว่า
ใช่ครับผมผม
เราเราเราถามอาจารย์ว่าอะไรเราถามอาจารย์ว่าแล้วอาจารย์เคยไปมาเหรออาจารย์เลยถามกลับว่าไป ในเมื่ออนาคตยังไม่เกิดขึ้นแต่อดีตเกิดขึ้นไปแล้วอาจารย์เคยอดีตชาติเพราะอดีตชาติเป็นเหตุปัจจัยของชาติปัจจุบันแต่อนาคตมันเป็นปัจจุบันขณะอาจารย์จึงไม่สนใจในอนาคตแต่มีไหมมีแน่เพราะอะไรก็มันมีอดีตปัจจุบันมันมีอนาคตก็ต้องมีเพราะปัจจุบันคือผลของอนาคต มันจะตอบไม่มีไม่ได้เพราะมันมีมันเป็นแบบของมันแบบนี้มาตลอดเราเห็นมาทุกเมื่อเชื่อวันว่าปัจจุบันจะมีอนาคตถ้ามีปัจจุบันย่อมมีอนาคต
ก็อาจจะเป็นเหมือนเหมือนที่อาจารย์พูดนะแต่ผมไม่เถียงอาจารย์แต่ผมนะครับคือคือผมพูดตรงๆนะผมชอบอาจารย์เบียร์มากเวลาที่อาจารย์สอนอาจารย์พูดตรงมากผมชอบจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้ขึ้นมาก่อกวนและมีหนึ่งคำถามที่ผมจะถามอาจารย์อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับคำถามสุดท้าย
อืม เออเข้าใจ อืมอืม
อาจารย์ครับคือสมมติว่า พ่อแม่ผมตายไปแล้วเท่าที่ผมเห็นมานะครับอาจารย์แล้วก็พอตายไปสิบไปสวดมนต์พระหาตังมายืมตังมาแล้วก็มา ให้ แล้วเรียกท่านมากินข้าวเนี่ยมันมันผิดหรือมันถูกครับอาจารย์
ไม่ได้หมดแล้วแต่เราสามารถนิมนต์พระมาฉันอาหารได้มาถวายอาหารได้มาถวายข้าวของวัตถุจะ ข้าวของวัตถุจะ